แรมมันมาแปลกๆมันไม่ใช่ไฮบริดเว้ยแล้วพอไปปรับแค่ตัวเดียวไม่ได้แม่งต้องปรับสองตัว เอาออกสองตัวอะไรเงี้ยนะ
ครับสวัสดีครับผม
7-8อ่ะ
วันนี้เรามารีวิว
อ๋อ
iPhone 12 mini ครับ ตัวนี้อาการก็คือจอมืด จอมืดครับผม จอไม่ได้เสียครับ จอลูกค้าไม่เสีย จอมืดมาปีนี้เซ็นเซอร์ทนครับข้างบนมันช็อตครับผม ช็อตมาเพื่อมันเคยโดนน้ำมา แล้วก็ไปเปลี่ยนจอมาเยอะเลยครับผม ทีนี้เราก็ ซ่อมแบบ10 ร้อยนี่ ใช้ได้ปกติครับผม ไม่มืดแล้วครับ นี่ตาม แสงไฟปกติหมดเลย เข้าหน้าเข้าหลังใช้ได้ปกติครับ ดูนี่โอเค ก็ เสียงลำโพง ลำโพงบนลำโพงล่างมาครบครับผม ทีนี้ก็ไฟบลูทูธ สัญญาณซิม โอเคครับ ก็ ทัชสกรีนก็ได้ปกติครับผม ครับ ฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับผม ใครโทรศัพท์มีปัญหา iPad มีปัญหาก็ มาหาได้นะครับ ร้าน Smile IT Service ครับผม
เฮ้ยติดไว้เหรอ
ขอบคุณครับ